สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจแหม่มทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามาเยี่ยมชมค่ะ เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้6 สปีดนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 164,000 บาทนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ เป็น เครื่องยนต์ 2,000 ดีเซลนะคะ 170 แรงม้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างตามแหม่มไปชมค่ะ กระจังหน้า FORD สีดำตัดขอบสีแดงนะคะ เป็นหน้ากระจังหน้าทรง V6 ค่ะ พร้อมไฟ LED 3 ดวงนะคะ มาพร้อมนะคะ ไฟหน้าทรง C-cam นะคะ ชุดครอบไฟด้านหน้านะคะแหม่มได้ทำการติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ พร้อมซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วปักหมุดสีเงินนะคะ ซุ้มล้อของเรานะคะไม่ได้เจาะเข้ากับสีตัวรถนะคะคุณลูกค้า แม็กนะคะเป็นแม็กยางขอบ 20 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยาง all terrain นะคะ เป็นยาง AT สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนนะคะ เป็นแม็กนะคะ เป็นแม็กยางออฟโรดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีดำตัดขอบสีแดงมาพร้อมกับชุดยกของยงนะคะ หล่อๆแบบคันนี้เลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวแหม่มพาไปชมด้านข้างของเรานะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มได้ทำการติดตั้งเป็นเบ้ามือจับ4ชิ้นนะคะ เป็นเบ้ากันรอยให้ลูกค้านะคะ พร้อมฟิล์มเซรามิกนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกขนาดเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลยนะคะ พร้อมกันศาสตร์4ชิ้นนะคะ ที่แหม่มได้ทำการติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะขนาด
ซุ้มล้อค่ะ
6 นิ้วแบบปักหมุดเท่ๆนะคะ พร้อมตรงนี้นะคะจะเป็นชุดครอบฝาถังนะคะแหม่มก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มมาให้อีกเช่นกันค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มได้ทำการ ติดตั้งนะคะ เป็นชุดครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับชุดครอบฝากระบะท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวอักษร FORD สีดำนะคะ ตัดขอบสีแดงเท่ๆคันนี้เลยนะคะ พร้อมอักษร Ranger สีแดงเท่ๆแบบคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะมีกล้อง ถอยขณะจอดฝังมากับตัวอักษร Ford มาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าเยี่ยมชมคันนี้ของแหม่มแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าชอบหล่อๆคันนี้ถูกใจนะคะเดือนนี้แหม่มก็ยังจัดโปรโมชั่นนะคะ แถมชุดแต่งหล่อๆแบบคันนี้ให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบชุดแต่งชุดนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ